ไม่มีอุ้ยมีครับมี ไม่มี อุ้ยมีครับมี โดนไหม น่าน่ามีครับท่านกันแล้วครับผม โดนครับอืม พูดไม่ทันขาดคำครับว่าน่ามีตัว โดน อุ้ยจะโดนนี่วะ
โบโดโอ้ยโด
จะโดน โอ้โหสวยสวย พิษ โดน จนได้ ครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับโคตรสวย กบยางเป็นหนึ่ง น้ำน้อยนี่นะครับ น้ำน้อยๆแบบนี้ไม่น่าพลาดนะ ลองฝั่งนี้ครับ สวยมากเป็นไปได้ยังไงไม่มีตัวนะครับ ลองขยับไปด้านหน้าครับ อู้ หน้ามีนะครับกันกันแล้วครับผม หน้ามีนะครับกัน หน้ามีนะครับกันกันแล้วครับผม โดนครับอืม พูดไม่ทันขาดคำครับว่าหน้ามีตัว ไซส์ไม่ใหญ่นะครับแต่ว่า พุ่งกัดดุเลยครับตัวนี้ ครับ กบยางเป็นหนึ่งน้ำเตยนะครับผม ก็คือวันนี้ก็ไล่ตาม ข้างทางเหมือนเดิมนะครับ โอเคฝากผลงานด้วยครับผมกบยางเป็นหนึ่งนะครับ ช่อนข้างทาง ครับเดี๋ยวลองดูครับ ด้านน้ำนะมีอีกมีอีก โดนครับโดนอีกโอ้แต้มที่สองครับโอ้โห นะครับ ที่เดิมเลยครับผมโอ้แสดงว่ามีตัวหลายตัวนะครับเนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ย ติดกับคลองนะครับทะลุคลองนะครับผม เอาไปเต็มเต็มปากครับ ดูสิ <laughs> แต่ว่าตัวนี้ตัวเล็กนะครับผม ตัวที่แล้วใหญ่กว่านี้นิดนึง โอเคครับ เป็นหนึ่งน้ำเตยนะครับผมเต็มปาก ครับมาเจอตรงนี้นะครับ ไม้นา เออ เจ้าสูบน้ำน้ำเถอะดิ
มันขยับบางอย่างนี่
กัดกระชากก็ดิ พิษ โดน พิษ โดน พิษ โดน โอ้โหสวยสวย โอ้บรุษบรุษ มุนยาวะลง <laughs> เดี๋ยวหลุดเนาะ อืมคือเป็นสิ โอ้ ใสสวยนะเนี่ย โอ้ มาจับกล้องไงลุงขับรถมาเจอนะพอดี พอดีไล่ตีปลาข้างทางครับของหลอดครับมาเจอนานี้นาเดียวนะ
หน้าเดียว มันหมดไม้นาแล้วแหละ
หมดไม้นาแล้วแหละแต่ว่า
ดีมาเจอพอดีนะครับเนี่ยหาย
ดูดิ ครับ กัดเป็นนี่ครับกบยางเป็นหนึ่งน้ำเตยนะครับ ตีอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะ ตีไล่หานะครับ โอเค
นี่ตัว
ฝากผลงานด้วยครับผมกบยางเป็นหนึ่งน้ำเตยนะครับเข้าไปแบบนี้เลย สุดยอดครับ ชนนา ไม่มี อุ้ย มีครับ มี โดนไหม โดน โอ้โห ดูสิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ตัวก่อน เดี๋ยวปล่อย นะครับ <laughs> ตัวเล็กก็เหยื่อนะครับ วัดกระเด็นขึ้นมาเลยนะครับ ครับ กัดเป็นกบยางเป็นหนึ่งน้ำเตยนะครับ เดี๋ยวปล่อยไปเลยนะที่เดิมนี่แหละ โอเคครับผม โอ้ ใช้สวยนะยายเนี่ย ปลาปลานิลเหรอครับนั่นนะ ได้เยอะไหมครับ อ๋อ เลาะตะลิ่งครับ ผิดกันแล้วครับ เลาะตะลิ่งนะครับได้ผล พี่ กันละครับ พี่กันละครับ ล้อตะลิ่งนะครับได้ผลเลย โดน อืม สวยครับ ออกมา มาเลย โอ้โห อือหือ โอ้ใหญ่เลยครับผม อ้วนตับ ครับ ครับผม ไซส์สวยเลยนะครับเนี่ย กัดเป็นกบยางเป็นหนึ่งนะครับ ก็คือสภาพหมายนะครับ หมายคลองนะครับผม หมายคลองไม่ใหญ่มากนะผมอาศัยลูกแบบว่าตีเลาะตะลิ่งเอานะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างเยอะอยู่นะ ได้ผลเลยครับ กบยางเป็นหนึ่งน้ำเตยนะครับ เหยื่อจากค่ายจำไปนะเป็นหนึ่งครับผม นะครับ สายที่ใช้นะครับ เป็นสายสอนพิษนะครับ ตอนนี้กำลัง เทสอยู่นะครับผมตอนนี้ผมใช้เป็น พี อี สองนะครับตีลื่นดีมากเลย โอเค ฝากผลงานด้วยนะครับผม กบยางเป็นหนึ่งนะครับ เหยื่อจากค่ายจำไปนะเป็นหนึ่งครับผม โอเค ดู ดูสวย สวยนะจ๊ะสวย ระวังระวัง
บอมันมันขึ้นน้ำอยู่มันขึ้นน้ำหลายรอบนะ
นี่ ใช่สวยตัวนี้
นี่หลังจะใส่นี่เนี่ย
อุ้ยจะโดนนี่วะ
บ่โดโอ้ยโด
จะโดมาเลย
โอ้ยมันมันมันบอกมีบดันมาใส่ผม
ขึ้นมาเลย เอา ดึงหนึ่งสอง เออโอ้ยดูนายจาโดนกัดนี่ยังนี่
เอาไปเผา
หึ
กบยางเป็นหนึ่งน้ำเตย
เอา
โอ้ยมันชน
โอ้ยจะโดนแล้วดันมาใส่ผมเมื่อกี้
อืม อืม ดูผลงานหน่อยครับ
นี่ครับ
เอา ฝั่งนั้นดีกว่า
ฮะ
ฝั่งนั้น
ทางนี้นะ
เออฝั่งนั้นเออเออ
เออเออ
ต่อตาผม
นี่ครับ
นี่
ยางเป็นหนึ่งน้ำเตยครับ
นี่ โดนชะโดนะครับ
ชะโด ครับ
เดี๋ยวลองเป็นกระปอมเอดูนะครับ ชะโดขึ้นเยอะเลย ผิด โดน จนได้ ขึ้นมา อุ้ยตัวนี้เป็นปลาช่อนครับ โอ้ ผมนึกว่าชะโดนะเพราะว่าตรงนี้ชะโดป๊อกขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นกระปอม A นะครับฝากผลงานด้วยครับผมกระปอม A เหยื่อจากใครจำไปนะเป็นหนึ่งครับผม สุดยอด ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับเพราะว่ากินมากๆแล้วนะครับ วันนี้ได้ประมาณ ห้าหก แต้มนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดครับผมวันนี้ผมก็อยู่ที่ ฉะเชิงเทราอยู่นะครับโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ